โดยเฉพาะเรื่องการทุจริตแบบ G2G เรื่องการทำลายกลไกตลาดข้าวการทำลายการส่งออกการขาดทุนนี่คือประเด็นของปัญหา ข้อที่1ยันยงชี้แจงว่า ตั้งใจฟังนะครับ ขอความกรุณาคณะกรรมการปปช.ให้ความเห็นใจนายกรัฐมนตรี นี่คือคำเริ่มต้นเลยนะว่าแค่เริ่มต้นไม่ทันอะไรเลยขอความเห็นใจจากปปช.ให้เห็นใจนายกรัฐมนตรี โดยการตั้งโจทย์ให้ตรง ซึ่งจะทำให้การวินิจฉัยเป็นไปอย่างถูกต้องเพราะในขณะนี้ สังคมมีความเชื่อในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง3ประเด็น คืออยู่ๆเปิดมาข้อหนึ่ง ยันยงพลาดบอกปปช.เลยว่า3ข้อจากนี้ไปเนี่ยสังคมเข้าใจผิด แล้วพี่น้องลองคิดดูนะครับว่าเราเข้าใจผิดหรือยันยงพวงราชเข้าใจผิดข้อที่1เขาบอกว่าก็คือ 1.1 นะฮะ เชื่อว่ากลไกตลาดข้าวเป็นกลไกตลาดที่สมบูรณ์ ทั้งตลาดในประเทศและตลาดโลกเพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงไม่ควรบิดเบือนกลไกตลาด อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วพี่น้อง คือกลไกตลาดเนี่ย วันนี้รัฐบาลชุดนี้บิดเบือนกลไกตลาด แล้วนายยันยงบอกว่าประชาชนมีความเข้าใจผิด สิ่งที่นายยันยงพูดเนี่ยมันเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องของประชาชน นี่คือประเด็นที่1ในข้อที่1ก็คือ 1.1 ฮะ พี่น้องลองฟังข้อ 1.2 ครับว่ายันยงขอปปช.ให้เห็นใจยิ่งลักษณ์อย่างไรบ้าง ยันยงบอกว่า เชื่อว่ามาตรการรับจำนำเป็นมาตรการประชานิยม ซึ่งรัฐบาลคิดขึ้นเพื่อเปิดช่องการทุจริตและหาเสียง จริงไหมครับ จริงใช่ไหมฮะก็แสดงว่าประชาชนเข้าใจถูกต้องแต่ยันยงบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ แต่ใครๆฟังก็รู้แล้วว่า รัฐบาลยิ่งลักษณ์เอาโครงการนี้ซึ่งเป็นโครงการประชานิยมมาเพื่อเปิดช่องการทุจริตและเพื่อหาเสียง และทำไมคุณต้องมาปฏิเสธแต่ยันยงบอกว่าไม่ใช่อันนี้คือข้อ 1.2 และข้อ 1.3 บอกว่าเชื่อว่ามาตรการจำนำข้าวของรัฐบาลเป็นการทำธุรกิจการค้าที่เสียหายเพราะมีแต่ขาดทุนเพียงอย่างเดียว ยันยงพยายามบอกว่าประชาชนเข้าใจผิด ว่าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยทำธุรกิจการค้าข้าวเสียหายซึ่งมันเสียหายจริงๆผมยืนยันว่ามันเสียหายจริงๆและมิหนำซ้ำเขาบอกว่ามีแต่การขาดทุนเพียงอย่างเดียวผมว่าอันเนี้ยยันยงเขียนไม่ครบ มันไม่ใช่เพียงแค่การขาดทุนอย่างเดียวแต่มันเพียงแต่ว่าการขาดทุนเม็ดเงินมันถึงมือชาวนาไม่เต็มที่ และการขาดทุนไม่ใช่เป็นการขาดทุนเพราะเอาเงินไปช่วยชาวนาอย่างเดียวมันขาดทุนเพราะว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้น แค่พี่น้องฟังข้อที่1แล้วเนี่ยเราก็รับรู้เลยว่าคุณยันยงคุณตอบไม่ตรงประเด็นขณะนี้ประตูคุกเริ่มแง้มออกแง้มออกครับพี่น้องนี่คือข้อที่1ฮะ พี่น้องดูคำชี้แจงของยันยงพงษ์ราชในข้อที่2ที่ชี้แจงต่อปปช.ผมสรุปประเด็นสั้นๆให้พี่น้องเห็นภาพว่า ยันยงพูดว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้จัดทำนโยบายรับจำนำข้าวอย่างถูกต้องชอบธรรม เขาบอกของเขานะถูกต้องชอบธรรม ทั้งทางกฎหมายและขั้นตอนในทางการเมือง โดยยึดตามนโยบายที่ได้หาเสียงกับประชาชนอันนี้คุณพูดถูกฮะ ไม่ว่าอะไรฮะ และเขาบอกว่าระบบนี้เป็นการสนับสนุนระบบเศรษฐกิจแบบเสรีและเป็นธรรมโดยอาศัยกลไกตลาด ผมว่าอย่างนี้ยันยงคุณพูดข้อนี้คุณโกหก คุณยันยงคุณพูดมาได้อย่างไรคุณไม่อายปปช.เหรอเพราะว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้น ยันยงไปบอกว่าโครงการรับจำนำข้าวราคา 15,000 เนี่ย สนับสนุนระบบเศรษฐกิจเสรีเป็นธรรมโดยอาศัยกลไกตลาด มีแต่คนทุกคนในประเทศนี้ บอกว่าโครงการรับจำนำข้าวของยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำลายกลไกตลาด บิดเบือนกลไกตลาดตลาดไม่ทำงาน แต่นายยันยงไปชี้แจงปปช.บอกว่านโยบายนี้ของยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกต้องเป็นธรรมถูกกฎหมาย และ เป็นระบบเศรษฐกิจเสรีเป็นธรรมโดยอาศัยกลไกตลาด ข้อนี้ยันยงคุณก็พูดผิดแล้ว คุณก็โกหกปปช.แล้วผมว่าปปช.อ่านปปช.ก็นั่งยิ้มฮะ ผมเอาให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนอ่านทุกคนนั่งยิ้มหมดนึกไม่ถึงว่า คนที่เป็นถึงอดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์เวลามาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ภายใต้ระบอบทักษิณจะโง่มากขนาดนี้พี่น้อง แสดงว่าผลประโยชน์มันบังตาคุณยันยงผมว่าคุณเนี่ยทำอย่างนี้อายกระทรวงพาณิชย์ ทำให้ข้าราชการกระทรวงพาณิชย์แทบจะมุดแผ่นดินหนี ว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าคนเป็นถึงปลัดกระทรวงพาณิชย์โครงการรับจำนำข้าวราคา 15,000 ขณะที่ข้าวในตลาดราคา 9,000 ถึง 10,000 คุณบอกนี่คือกลไกตลาด ภายใต้ระบบการค้าเสรีและเป็นธรรม ก็เท่ากับว่าคุณไปโกหกปปช.คุณพูดอย่างนี้ปปช.บอกแง้มประตูคุกเพิ่มขึ้น พี่น้องที่รักทุกท่านครับเรามาดูนายยันยงชี้แจงปปช.ข้อที่3ผมตลกมากพี่น้องจริงๆ เพราะนึกไม่ถึงว่าคนที่เป็นอดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์จะคิดได้แค่นี้ แล้วผมเชื่อว่าพฤติกรรมที่กระทำของนายยันยงพวงราชเนี่ยมันทำให้เกิดความเสื่อมเสีย น่าอับอายแก่ข้าราชการดีๆของกระทรวงพาณิชย์ว่าอดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์ทำได้แค่นี้เองเหรอ หลังจากรับผลประโยชน์จากระบอบทักษิณเนี่ยความเป็นขี้ข้ามันกลับมาความเป็นนักวิชาการมันไม่มีเลยอายเขาอายเขาไอ้ยันยงเอ๋ย เรามาดูนายยรรยงโพราชชี้แจงปปช.ข้อที่3ฮะ คือเขาหวังว่าเขาชี้แจงเสร็จแล้วเนี่ยปปช.คงจะเห็นดีเห็นงามนะแต่พี่น้องฟังต่อข้อที่3ว่า ข้อที่3นายยรรยงบอกว่า นายกรัฐมนตรี ไม่สามารถระงับยับยั้ง หรือยกเลิกโครงการจำนำข้าวได้ เพราะโครงการจำนำข้าวแตกต่างจากโครงการอื่นๆคือ เป็นนโยบายที่รัฐบาลได้หาเสียงในการเลือกตั้งอย่างชัดเจน และได้แถลงเป็นนโยบายต่อรัฐสภา จึงเป็นสัญญาประชาคมที่ผูกมัดรัฐบาล หากไม่ดำเนินการหรือยกเลิกโครงการก็เสมือนกับหลอกลวงประชาชนและมีความผิดทางการเมือง ไอ้ยันยงเอ้ย แสดงว่าเองเนี่ยเอาพรรคตัวเองรอดอย่างเดียวประเทศชาติล่มจมเสียหายช่างมัน เพราะวันนี้โครงการรับจำนำข้าวมันทำให้ประเทศไทยเป็นคนป่วยฮะ ยันยงมาพูดงี้ได้ไงฮะยันยง และมีการพูดได้ยังไงว่าโครงการนี้หาเสียงกับชาวบ้าน แถลงนโยบายต่อรัฐสภายกเลิกไม่ได้ ผมพูดหลายครั้งครับพี่น้อง ผมไปเปรียบเทียบกับโครงการที่เรียกว่ายกเลิกกองทุนน้ำมัน พี่น้องจำได้ไหมครับหาเสียงเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ปรากฏว่า ยกเลิกกองทุนน้ำมันได้2 เดือนฮะ คือไม่สามารถเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันได้2 เดือนปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานน่ะ มันไม่เก็บไม่ได้ เพราะว่ากองทุนน้ำมันติดลบหลายหมื่นล้านบาทมากไปไม่รอด เมื่อไปไม่รอดก็กลับมาเก็บเหมือนเดิมไอ้นโยบายนี้คุณก็หาเสียงกับประชาชนเหมือนกัน คุณก็แถลงต่อที่ประชุมรัฐสภาเหมือนกัน ทำไมทำไปได้แค่2 เดือนหลังจากนั้นแล้วคุณกลับมาเหมือนเดิมล่ะ ก็เพราะว่าคุณทุจริตไม่ได้คุณโกงไม่ได้คุณไม่ได้ผลประโยชน์ แต่โครงการรับจำนำข้าวมันเสียหายมาก ชีวิตชาวนาก็ไม่ดีขึ้น วันนี้ก็ยืนยันว่าคุณยังเป็นหนี้ชาวนาอีกแสนกว่าล้านชาวนายังยากจนยังลำบากเหมือนเดิม และก่อนหน้านี้ประเทศชาติเสียหายอย่างมหาศาลและคุณไม่ดำเนินการใดๆเพราะอะไรล่ะเพราะคุณต้องการเสียงจากประชาชนใช่ไหมนายยรรยง นอกจากคุณต้องการเสียงจากประชาชนแล้ว ก็เพราะว่าคุณคิดว่าโครงการนี้คนคงรู้ไม่ลึกเรื่องข้าวมันโกงได้ง่ายแบบสบายใจเหนาะๆสุดท้ายแรงบันดาลใจของคุณก็คือ1เรื่องคะแนนเสียง2การทุจริตคอร์รัปชันที่คุณมีเป้าหมายเชิงลึกซ่อนไว้อยู่ งั้นเหตุผลข้อนี้ที่นายยรรยงชี้แจงต่อปปช.มันจึงฟังไม่ขึ้น เมื่อฟังไม่ขึ้นประตูคุกก็แง้มมากขึ้นยรรยงเอ๋ย พี่น้องครับเรามาดูข้อที่4นะฮะ ที่นายยรรยงพวงราช ได้ชี้แจงต่อปปช.
นายยันยงบอกว่า โครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนี้ เป็นการปรับปรุงโครงการรับจำนำข้าวที่มาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่รัฐบาลชวน รัฐบาลบรรหาร รัฐบาลพลเอกชวลิต รัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์รัฐบาลสมชายและรัฐบาลอภิสิทธิ์มาอย่างต่อเนื่องไอ้นี่โกหกครับพี่น้อง เพราะท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเข้ามา ประกาศชัดเจนว่าโครงการรับจำนำข้าวมันเอื้อต่อการทุจริต ผลประโยชน์ถึงมือชาวนาไม่เต็มที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะจึงประกาศยกเลิกโครงการรับจำนำข้าวและเอาโครงการประกันรายได้ มาทำแทนฮะ อย่างนี้ยันยงโกหกครับพี่น้องครับ แล้วคำชี้แจงของเขาที่เขาบอกว่าเขาเป็นการปรับปรุงโครงการรับจำนำข้าวอย่างต่อเนื่องพี่น้องลองฟังดูนะว่า เขาพูดยังไงต่อฮะ เขาบอกว่าหลังจากปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่องซึ่งรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้ดำเนินการต่อมาและจำเป็นต้องใช้ยาแรง ฟังนะครับ เขาบอกจำเป็นต้องใช้ยาแรงโดยปรับราคาให้สูงขึ้นและขยายปริมาณรับจำนำ แล้วยังไง การใช้ยาแรงของคุณมันก็เสียหายมากขึ้น คุณอย่าไปเปรียบเทียบกับอดีตนะอดีตเขาทำโครงการจำนำข้าวอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ พี่น้องเราเคยไปโรงรับจำนำพี่น้อง คิดราคารับจำนำมันก็คิดราคาสัก 70 80 90% ของสินค้า แต่วันนี้ข้าวราคา 10,000 คุณให้ราคา 15,000 อย่างนี้ไม่ใช่เรียกว่าจำนำ เท่ากับว่าคุณแฝงเร้นโครงการจำนำก็คือโครงการรับซื้อข้าวของรัฐบาลโดยที่รัฐบาลทำธุรกิจการค้าข้าวแบบผูกขาดด้วยตัวรัฐบาลเอง คุณยันยงคุณอย่ามาอ้างแบบโง่ๆเลย ที่บอกว่านโยบายรับจำนำนี้เป็นการปรับปรุงตั้งแต่ยุคท่านชวนท่านบรรหารท่านพลเอกชวลิตท่านพลเอกสุรยุทธ์รัฐบาลสมชายและรัฐบาลอภิสิทธิ์อย่างนี้ยันยงโกหกครับพี่น้องครับ และแนวคิดในการปรับปรุงโครงการและจะนำข้าวของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่ยันยงชี้แจงต่อปปช.ฟังยังไงมันก็ฟังไม่ขึ้น ยันยงการที่คุณยิ่งชี้แจงผมว่ายิ่งลักษณ์ยิ่งเข้าคุกเร็วขึ้นฮะ หลังจากฟังคำชี้แจงของคุณยันยงข้อที่4แล้วผมรู้เลยว่าประตูคุกแง้มมากขึ้นพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าขณะนี้คุกแง้มขึ้นมาเพื่อให้ยิ่งลักษณ์สอดตัวเข้าไปนะครับพี่น้องครับเพราะดูแล้วเอายังไงก็ไปไม่รอดพี่น้อง ผมดูเอกสารคำแถลงของนายยันยงพวงราชเนี่ยยังอธิบายสิ่งใดๆความเสียหายไม่ได้เลยว่า ยิ่งลักษณ์ชินวัตรคุณได้ดำเนินการใดๆบ้างเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย คุณได้ดำเนินการใดๆบ้างที่มีการทุจริตและไม่ให้มีการทุจริต ปรากฏว่าคำชี้แจงของนายยันยงพวงราช ไม่ได้อธิบายใดๆทั้งสิ้นกับปัญหาที่เกิดขึ้น มีแต่เป็นการอธิบายเชิงทฤษฎีหลักการและเป็นการอธิบายแบบผิดๆแล้วก็โง่ๆของคุณยันยงพวงราชครับพี่น้องครับ เรามาดูประเด็นข้อที่5วันนี้ยันยงแถลง7ข้อครับกับปปช.ข้อที่5นายยันยงบอกว่า โครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นโครงการขนาดใหญ่ เพราะว่ารับจำนำทุกเม็ดปีแรกพี่น้องใช้เงินเยอะใช้เงินมหาศาลและบอกว่า จึงจำเป็นต้องใช้งบประมาณจำนวนมากในหลายขั้นตอนและหลายรูปแบบ แต่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้ดำเนินการป้องกัน ตรวจสอบและปราบปรามการทุจริตอย่างต่อเนื่อง จึงมิได้ละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไม่เกิดความเสียหายตามที่มีข้อกล่าวหาแต่อย่างใดโอ้พี่น้องขอเสียงโห่ยันยงยามดึกๆนะครับพี่น้องครับ โอ้ อายเขาจังเลย กราบเรียนพี่น้องข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ที่รักทุกท่านครับ โอ้ผมเห็นใจท่านจริงๆที่อดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นหมายเลขหนึ่งของกระทรวงพาณิชย์วันนี้ เฮงซวยจริงๆเขียนอะไรออกมาแต่ละข้อเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าอับอายพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเป็นอย่างยิ่งฮะ คุณพูดออกมาได้ยังไงว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวจึงดำเนินการป้องกันตรวจสอบและปราบปรามการทุจริตอย่างต่อเนื่อง คำถามถามว่า เราเตือนยิ่งลักษณ์หลายรอบแล้ว เตือนยิ่งลักษณ์ว่ามีข้าวเสื่อมสภาพนะเราก็เตือนแล้ว